โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม เอ่อ ARK Survival Evolved นะครับ ซึ่งผมเบื่อ Delta Force แล้วล่ะ มีแต่หนูไง ก็เลย <laughs> มาเล่นเกมคลายเครียดกันดีกว่า โดยผมจะเล่นเป็น map เอ่อ map อะไรนะ อ๋อ map Center แล้วก็ mod อินุนากินะครับ สานฝันวัยเด็กนะครับ เห็นพี่บอลเล่นแล้วอยากจัดตอนเด็ก ก็เลยมาเล่นตอนโตนะ กว่าจะหาตังค์มาซื้อได้ <laughs> โอเค ล่ำบึก ล่ำบึก อืม เออ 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 นี่ น้องปูด ตึ๊บ เอาเป็นไง ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีครับ เอ่อ ชื่อผมแล้วกัน เอส ไป ไปที่โซน easy ก่อนนะ ซึ่งผมไม่ได้ปรับอะไรเยอะแยะนะ ปรับ ปรับแค่น้ำหนักแล้วก็ เอ่อ น้ำหนักแล้วก็อะไรนะ อ๋อ น้ำหนักแล้วก็คูณ คูณห้านะครับ ที่เหลือก็คูณหนึ่งหมดเลยนะ หมายถึงคูณ เอ็กซ์ พี อะ คูณห้า มั้ง การฟาร์มน่าจะคูณสิบ อืม ภาพก็สวย เริ่มไปสองร้อยห้าสิบ น้ำหนักอัพไปทีนึง เอ่อ speed นั่นไง ธาตุไฟปะ โอ้ ตอนเด็กๆมีปัญญาเล่นก็แค่ในโทรศัพท์นะ แล้วก็ mod อินโนกิไม่ใช่ mod เดิมนะ เป็น mod ใหม่ที่คนขอเอาไปทำเพิ่มนะ ซึ่งมันปรับมาให้นกสามารถบินได้ มังกรสามารถพ่น พ่นไฟได้นะ เดี๋ยวครับ เอ่อ ค้อนก่อนนะ เรียน เอ็นแกรม โอ้ มันปีนตามขึ้นมา อ่ะผมว่าช่วงแรกเราอัพ speed ไปก่อนอย่างแรกเลย สามร้อย โอเค อ๋อใช่ ผมลืมปรับลด speed นะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะต้องลดหรอก เออ อ่ะ damage ไป ครับ ขวาน spear spear พี spear เอานี่ไง ของอินโนกิ แล้วก็ผมลง mod นี่ด้วย mod กล้องนะ แต่ว่าต้องไปหาคิตตัน คือ เอาขวานครับแล้วดีกว่า ขวานทำขวานทำมาอีกเนี่ย เออครับ ทำไมครับเปลี่ยนไม่ได้ อ๋ออ๋ออ๋อลืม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 ฟาไฟเบอร์ แล้วมันเกิดตรงไหนของ map เนี่ย ไม่คุ้นตาเลย หูอโล ไปเปิด airdrop ก่อนนะครับ เวลเวลน่าจะถึงละ อืมดูเสียงสิ โอ้ ผมว่าต้องไปปรับลด speed ลงลงหน่อยนะ รู้สึกว่าเวียนหัวก็ไม่รู้นะครับ อืมอ๋อนี่ Fortitude Fortitude ผมปรับมายี่สิบนะ ผมไม่ชอบเวลามันหนาวตายอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคครับ จับพาราซอนดีกว่า เอ๊ะอินนากิมันจับ passive ได้ไหมใช่ไหม ลองก่อน ลองก่อน จับไม่ได้อ่ะ โอเคหลับละ เออจับดีไหม ไม่จับดีกว่า เอาหนัง เอาหนังมาก่อนนะครับ ไปเรียนเองกำ เฮ้ยไม่ใช่ไปแอปปะ ชื่อไม่ขึ้น มาอ่านไม่ออก เออเรียนกรรมก่อนนะครับ ยา damage ไปก่อน โอ้ยคอมปี้แก้ว ไม่เบื่อบ้างไงคอมปี้ ขึ้นไม่ได้อีก โห ที่เดิมนี่ว่ะ ตรงนี้ค่อยลงหน่อย อันนี้เป็นปืนเก็บสัตว์ โต๊ะอัพ อัพของ โต๊ะทำเนื้อเน่า อืม เออ เราต้องการจะคราฟนี่ไงชุดหนัง สมิตตี้ โอเค น่าจะเรียนของต้องเรียนครบละ หิวข้าว รับเตามาอันนึง คอสตูม C อ๋อ เอส ไอ ก็ได้ เอส ไอ สกิน อ๋อ เอส เค เราได้เนื้อจากพาราซอลมาแล้วนะ อุ้ยกระตุกโทษทีนะครับ คอมเออโน้ตบุ๊กผมมันแค่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะ ก็ปรับภาพ อย่างนี้ก็ต้องทนหน่อยเพราะภาพจะสวยนะครับ อยากได้พาราดอนอะแต่จับมาก็ขี่ไม่ได้ จับไว้ก่อนแล้วกัน โอเคโดน หนึ่ง สอง โอเคหลับ ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย เฮ้ย ถึกจังเล่า ต้องหอกธรรมดา หอกนี้ตีไม่เข้า จึ๊บ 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 เรียบร้อย ระหว่างรอตื่นแล้วก็ไป เอาตื่นเลยนี่ว่า Stop please เอ่อ normal mode เราต้องไปหาชิติน เฮ้ย นี่ไงเต่า ไม่รู้เลือด ตีแล้วถอยหลังนะครับ สเต็ป หลับไป เฮ้ย เอาไปเถอะ ให้ เริ่มน่ารำคาญละ ไป โอเค ได้ชิตินมาร้อยกว่านะ เอ่อ พี เทอราโนดอน โอเค ครับได้เลยนะครับ เอาน้ำหนักไป เน้นเลือดนะ กับ stamina ก่อนไปนะครับ ขอเอาอาหารไปด้วยนะ สิบอัน ปึ๊บ ล็อกได้ไหม ล็อกได้ โอเค ผมไม่ได้จะจับนะ ผมอยากได้ เหล็กจากมันนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า ได้ ไม่ได้เหล็ก เอ้ย อิงกอต ใช่ไหม อ๋อ ใช่ มันเหมือนเหล็กที่หลอมได้นะครับ แต่ว่าใช้เลยไม่ได้ อ๋อ เราเกิดขวาของแมปเลยนะ โอ้โซนอันตรายเนี่ย ไหนบอก easy ไง อืม ตัวไล่อะ อ๋อ นึกว่าตัวพิเศษ มัน มันโดนธาตุไฟกินอยู่ปะ ขอดูใกล้ๆหน่อย ขอดูใกล้ๆหน่อย อ้าว แล้ว raptor ธาตุไฟโดนไปแล้ว นี่นะครับ raptor ธาตุไฟ ฟาร์มหน่อย ไฟ raptor ฟาร์มแล้วไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตบินหาที่อยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอตรงไหนสวยๆแล้วจะสต็อปนะ เฮ้ย สายตาผมเห็นอะไร เชียโกเดโนโด เฮ้ย เลือดเท่าไหร่อ่ะ เอาเป็นผมต้องการนะแป๊บนึง เอ่อกอยนะ เย้ได้ก็ได้ตัวมาสองร้อยยี่สิบสามอันนะครับ มีอะไร drop ไหมไม่มีอะไร drop นะ เอาไว้ตัวสัตว์มันจะไม่เน่าเร็วนะ เฮ้ยเราโชคดีอะเนี่ยหรือว่ามันมันเกิดปกติอยู่แล้วอ๋อจำได้ว่า มอดเก่ามัน กว่าจะเจอ เอาไว้ทำเอ่อที่จับบอสนะถ้าจับไม่ผิด ตกกระจายหมดเลย เฮ้ย ตรงนี้มีเหล็ก แต่ว่าสร้างบ้านไม่ได้นะ ฟาร์มเหล็กนะครับ เอาล่ะคูณสอง โอเคครับไป ไปกันต่อ เอ้ย เมื่อมีเหล็กแล้วไม่มีคิตตันผมหน่อยเหรอคิตตันอ่ะคิตตัน จะได้ส่องส่องสัตว์ได้ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อ่ะ โชคร้ายแน่เลย โอ้ยตรงนี้สวย เชตเตอร์แบทแอคาโน เนี่ยเนี่ยสร้างบ้านอย่างนี้เอารั้วล้อมรอบ รั้วล้อมได้เนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วตรงนี้แหละ เอ่อถ้าอนาคตเจอดีกว่านี้ก็จะไปตั้งที่อื่นนะ หวังว่าก่อนเราทำบ้านเสร็จ จะไม่โดนเจ้าหนี้กินนะ เอ่อคาโน่ ใช่เออคาโน่ไฟใช่คาโน่ เราสร้างบ้าน หินไหมหรือว่าธรรมดาดี ว่าเริ่มต้นเอาไม้ไปก่อนแล้วกัน มันอยู่ Wood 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 O D E N อ่าไม่มี S S หรอ อ๋อดูเหมือนไม้อันนี้จะไม่มี S S นะ ผมลงมัด S S มาด้วยนะ ป่ะเอาธรรมดาก่อนก็ได้ เอามาสักสองบล็อก อ๋อจะทำโต๊ะครับเอ้ย smithy ก่อนนะ แล้วก็อินุนกิด้วย A N นี่ N U อิน นี่ไงตัวครับอินุนกิ ลูกดอกอินุนกินี่ว่า ต้องลองใช้นะ ตรงนี้มันเรียบปะ น่าจะได้อยู่ โอเควางเตาหลอมเอ๊ะผมว่า จำได้ว่าเออ เคยลงมัดเตาหลอมที่มันดีกว่านี้อะของพี่ บี จี แซด มั้ง ที่เขาใช้ประจำอะ หรือว่าจำผิดก็ไม่รู้นะ จำผิดน่าจะเวลสี่สิบเก้าหรือห้าสิบห้าเนี่ยแหละ ขออนุญาตหาสักครู่นะครับ นี่ไงเจอแล้ว เวลสี่สิบห้านะ เป็นโต๊ะเทพเอ้ยเตาหลอมเทพ ซึ่งคราฟได้เลยไหม ขาดไฟเบอร์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคาโนพิษ จัดดีรออะไรอ่ะ แป๊บนึง ออกมาก่อนนกออกมาก่อน ใช่ไหมใช่คาโนพิษไหม ใช่เฮ้ย นี่ตำนานน่ะ เออพี่บีจีซัดเคยจะจับมันใช่ไหม โอ้โหผมจำได้ว่าเมื่อเมื่อ เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วผมเคยดูอะ หรือสิบปีก็ไม่รู้ แป๊บนึงทำกำดักก่อนนะ เฮ้ยผมงงเลยทำอะไรเนี่ย เออใช่เตาหลอม ลงไปไม่ได้แล้วนะ ต้องต้องหลอมข้างบนละ เออผมจะทำเป็นที่จับ สี่บล็อกอะสี่คูณสี่บล็อกหินนะ part เนี้ยก่อนจบต้องได้ต้องได้ตัวเนี้ยผมจะเอาตัวเนี้ยโอ้โห สานฝันสานฝัน เอาเหล็กก่อนเลยอย่างแรกเอา เร็วเร็วเร็วหาก้อนสมิตตี้เลย เฮ้ยโหกดผิด เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเออหินมีมากพอแล้วนะ เออเหลือแทส แทสกับไฟเบอร์วะหรือว่าไม้จำไม่ได้ ถ้าจะ craft หินต้องใช้อะไรบ้าง เอ่อหินแทสไม้ แล้วขาดแค่ไม้เพราะงั้น craft มันนี้ แล้วก็จะ up crossbow ด้วยเออใช่ คนนี้ปะเออใช่ ขาด เหล็กหนังไม้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ upgrade station อ๋อในท่านสิบ เฮ้ยเฮ้ย stack อเกมเด้ง อย่านะ อู้หู